บายดีจ้าพี่น้อง แยกกันไปกับเบาใจพี่น้อง ไปนั่งกันอย่ามันบ่ได้หน่อไม้พี่น้อง ในนอนไหลงามจังเลย หาอะไรผ้า โอ้ยนอนนางขาวมันตัวนะ เดี๋ยวจะไปขุดเอา ทำพวกนี้พี่น้องเดี๋ยว โอ้โห นี่พี่น้อง เออ ไม่ใช่ว่าแก่สิว่าอ่อนพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ เฮาหาหักมาได้พี่น้อง เนี่ยนี่หน่อไม้ สองกอพี่น้อง
เอาเด้อ
เอา
อ้ายกล้องก็บ่เห็นกล้องเทนผ้าก็บ่เห็นมีดก็บ่เห็น
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
สบายดีเด้อพี่น้องให้เจ้เพิ่นจับกล้องให้พี่น้องเอ้ย
จับกล้องราคาแพงนั่นก็ย่านพี่น้องตกใจ <laughs> มันบ่ได้สั่นคือของพี่น้องเอ้ยตีงแห้งก็บ่สั่นสั่นซะ ของเฮาน่ะตีงแห้งบ่ได้พี่น้องเอ้ยตีงแห้งก็วินหัว
ของเจ้าราคาถือแต่ว่าความจำอาจสิดีกว่าราคาแพงของข่อยก็มีเจ้
แม่ หากความจำนางดีอยู่ได้
น่ะ ราคาแพงของข่อยมันอยากไปหาหมอนะคะความจำมาเต็มอยู่ตลอด ข่อยสิได้ขามไปเบิ่งอยู่หมู่
ความจำนางบ่อันได้อยู่ได้เฮ้ยหากแต่ว่านางอยากสั่นเท่านั้นแหละ นางอยาก
สั่นน่ะก็ยาดอกเก้เขาเพียงความจำมันน่ะนะ สั่นเท่ากับข่อยนะเอา
เออความจำนางโอเคอยู่ หากนางอยากสั่นตีงแห้งบ่ได้ว่าผู้เฒ่าเบิ่งบ่ได้ดอกพี่น้องกล้องนางน่ะวินหัว นางน่ะไปไกลกะย่านลงทางพี่น้องขออนุญาตเดินมาจับกล้องให้เท่าสวยพี่น้องมื้อนี้เด้อการเว้ากันจากันนะ จำอึกใหม่
นี่พี่น้องเลย เอาซองกอพี่น้อง ก็ซองกอนะครับมันเขาพี่น้องเห็นมาดูนี่
ผู้
โอ้พี่น้องหน่อไม้นะ
ต้มจำเจียวนะเว้ย
ว้ายผักปัญญาคือ
แม่
มากแต่อย่างเดียวแล้วอันอื่นกับแกงกับบ่คอยสิบันไดดอกหน่อไม้อันนี้นะ
ต้มจำเจียวมังนาวเจียว
บ่ใจกับไปทางหนึ่งพี่น้อง บ่ได้มานำกันนะ
เออ
ทางจักไปทางใด เออได้ยินแต่เสียงหวานๆอยู่ เฝ้าหาซอยกันพี่น้องแล้วก็ เฝ้าจากเมื่อพี่น้องเอ้ย
ที่ได้ว่ากระสอบให้กระสอบมัน
บาทนี้ก็จะเงินบ่ได้สิได้มาแล้วพี่น้อง หักก็สิได้มาอีกอยู่หักเฮิง มาดูร้ายกัน ก็เจ้าสิสั่งนั่งหนาแล้วพี่น้อง ก็หยอกแก้มมาลีแล้วพี่น้องเอ้ย
มีแต่ป่านะไม่ไล่เนาะ
มาดุร้ายกันดิ เราเหรียญแก้มอลี
คนนาตาลีก็เต็มกระตานี่ก็พอดอก
จ้านะเจ
บ่ลายดอก
ก่อน พี่น้องเอ้ย เห็นเน้นเลยพี่น้อง เจ เจ จะไปทางไหน ไม่ได้ถือเสียงมากพี่น้อง เสียงมันลำบากใจ หาสวยกัน เอาหนึ่งสองหน่อกระตื่นลงไป นี่ก็หน่องามพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซับดอกพี่น้อง มีแต่สิฮักเอาโลดนะ พันเอาซะ อุ้ย ห่วย เจอกระดันแต่มัน เป็นอะไรวะ เออ
เออ นั่นคือบ่เห็น
พี่น้อง ตอนนี้กำลัง มารวมกันอยู่นี่พี่น้อง ป่าหน่อไม้หน่อมี่
เฮียผู้หนึ่งยังบ่เห็นอยู่ผู้หนึ่งนะ
อีแม่ซ้อนบ่
เฮียซ้อนเฮียว่าบอกแล้วบ่ให้
แม่นไปเขาสวนค่ะ ผัวขาผู้เจ้าพี่น้อง ยกค่ะ ยก ยกกระตาด้วย
ก็ไหน นั่นแหละ
เขาสวนบ่ล่ะ
ฮะ
มันเขาสวนบ่
บ่ไหน
คือบ่เอิ้นกูแน่
ไอ้
บ่ใจด้วย คือบ่เอิ้นแน่
เอาเก็บใส่ให้สอบมานะ
เมียคนดังขับลุงวับคือวับ เจ๊มาเบิ่งแหน่ของข้าเจ้านี่
ไปนำกันนี่ไม่โดน
แบ่งมา แล้วตีข้อมาเลยนี่แม่ซ้อนเด้
เมียผมว่าผู้ดังอัน ลมโปรตีน
โอ้ อยากกินน้ำเย็นเลย มากินเลย ตู้เย็น
มากินในสู้น้ำแดงนะสู้
พันเอาโลดขอมานะ พันเอาโลด เออ
โอ้ย
ให้บอกมาได้
บอกมันกัน
นี่เขามาขายป่ะนี่
ใช่ของเฮา
ของตลาด
ในสายกอมันน่ะ
ที่หาก้อน
มึงจะสู้ว่าสู้แตกก็ไปคนละที่ มาเพราะว่าเห็นกอไม้ลายหัว เนาะ ลายลี
ลายใช่นะ
มีซ้อนยังบ่เห็นเดี๋ยวนี้ ยังลงไปทาง
จะไปลงเขาสวนเขาเหรอจ๊ะ
ท่านี่นะคุณอ้างอ้าง ลงฝุ่นฮอดฝุ่นก็ได้
จำมันแสดงหนังกับบุปานพี่น้องเอ้ย
แต่คือแสดงหนัง
เออกระถึก
แสดงหนังเลยคือ
กระถึกเหนือกน่องเอาใจเฮ้ย
ตรงนี้เป็นบริเขาไปเอานุไป
ลอยปะใส่ลูกลอยปะเอามาให้น้ำนะ
อยู่นั่นแล้ว
ทำไมเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
เขามาเขามาตลาดบ่กล้าเขาไปที่เขายันออกบ่ทัน
เป็นอะไร
บ่ได้ได้เนาะ
เออ
เออหน่อไม้มันเอาไปหาอย่างก่อนหาหน่อไม้สิ
ก็ได้แล้วบางคนเขาก็ห่วง
เอาการที่เบิ่งท่าเพิ่นก็สิห่วงครับบ่มีไผกล้าเขาดอก หน่อไม้นี่ตอนนี้เป็นตะไดผู้
โอ้
มีไทยไปอยู่ใกล้ๆซะบ่
ค้อนเสียข่อยคือเก่าเด้อค่ะข่อยก็คือจิบไหว้เลยนักร้ายเลย
เอามาใส่กระตานี่
<laughs>
เอามา
ตะไคร้ก็สิค้อนไว้อยากได้สิกระตาบ่ถอยนี่
โอ้สิพายเองดอก
เจ็บตาเด้อเอาให้เพิ่นเบิดกระเป๋านะเฮ้ยให้เพิ่นพายเองเพิ่นโอ้ยพี่น้องเอ้ย
มัดเคลียร์กระเป๋านี่
โถพี่น้องเหือผดโพพี่น้องเอ้ยจนยับยางอยู่บ่าวใจกับค้อนไปก่อนแล้วพอพี่น้องเขาป่าแล้วพอไปพี่น้องมาลงมา
กูเจ้าบ่ได้นะหมุนลงมานี่นี่นี่มาซับมันนี่เร็วๆหนาวมึงใส่เจ๊
อืม
นี่น้ำมันนี่ครับรถ
มึงมาซับนี่
ฮะบ่เขาหาเลย
หามาก่อนบ่มึงตามไปหนอตัวนี้นะ
นี่น้ำมันนี่
นี่เจ๊นี่นี่ซับเอา
ของใหญ่ของยาว
ซับเอาพอได้เมื่อตอนลูกตอนพัวไหนแล้วเบิ่งมาใหม่ก็เอาบ่ได้
อันนี้นี่เจ๊ตัวนี้มันอ่อนมันหน่อยนี่
น้อยก็เอา
นี่พวกนี้
มันบ่เสียแต่บ่ต้องห้องหยุดหยุดห้องกัน
ตาก้นบ่ได้เมียว่ะ
ใหญ่โซนคือบ่เห็น
แล้วมาถ่ายอยู่รถแล้วไปหาเห็ดให้ตัวเองเปียกซื่อ
อ้าว
เวลาแล้วมันคาย
คายลาบคายเอาเอ้ยเล่นน้ำน้องข่อยบ่
นี่เพื่อน
เจ็บแล้วนี่ได้ตอนนี้
มาสู้ข้อซ้าย
โอ้ยทางขาดลงมา
ทางข่าวแล้วคุณเอา
สบายดีพี่น้อง
ข้างนอกกระตาด
ตาทางหมดเลยบอกแล้วเนี่ย
ตาทาง
สวัสดีป้าลุง
เอ็นโงไปอยู่ไส
แน่นอนกูนั่นเพชรกระสูนั่น
ไม่ใช่ปัญหาเบิ่งนะอู้ยเอามาดูค่ะไม่เบิ่งแน่โพดโพมึงดูนะ
นี่จับ
ใส่
เจ๊ผู้ทางเพิ่นผู้
น้ำเลิกอยู่เดี๋ยวนี้นะ ว่าไอ้ที่ถิ่มกระสอบมาอยู่กลางทาง
บ่เห็นแต่กระตาหมดแหละเนี่ย บ่เอาในใช้ก็เฮ็ดละโงกนะ
หวังกูไปกับเจ๊หั่นแหละ
ตั้งสงกสงิก
นี่แม่จ้ำนอนนั่นแหละกระจ้ำนอนนี่นะแม่เอ้ย
เจ๊
ตลาดเอิ้นไปซับหน่อไม้ไปทางผุนซะบ่
บ่แล้วมีแต่ตะไคร้แล้วไปผู้เดียวอยู่
เพิ่น
เจ้าผัดไปยังเฮ้ย
มาโอ้
คืนนี้นะใหญ่เฮาวะ
ผู้อยู่ลุ่มผู้
กูก็ว่าอยู่
สองสี่ดอก
ก้อนเขาเลย
ทั้งหาบทั้งหาม มื้อนี้มากกว่าแต่ละมื้อเนาะ
สู้กลางไหนสู้กลางไหน
สู้ขางนักเหรอ สู้ขาง
อัน เขาเจ้าห่วงผัดมานจุบเจือเนาะมื้อนี้ค่ะ
ไปบวมเนาะทำไม
หาเมื่อ
หน่อไม้มันมีไปบวง ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่บง ถ้านอกจากเข้าไปปลูก
ก็ได้รถมาหาบซัน
งดเอาอาวิทย์ป่าตัวนี้ก็ใส่เลยแหละ
นอกจากเขาปลูกแล้วเขาจะกล้า
ไปพี่น้องเลย ล่าคลิปแล้วเด้อพี่น้องเมื่อบัดนี้ มานพี่น้องมื้อนี้
กินข้าวใส่
บอกเลยว่ามาน
กินข้าวเที่ยงบ่ซุย
ยันบอนเก่าพุ่นเด้อมันจังเป็นอิสระดีอันนี้
มีเพดา
มันจัง
ด่าอย่างกว่าด่า